เครื่องพ่นยาสตาร์ทไม่ติด พอดีไปซื้อของเก่าแล้วได้มาในสภาพที่ถือว่า ยังใหม่ๆอยู่ คือเครื่องน่าจะยังใช้งานไม่เยอะนะ แต่ว่าไอตัวโครงสร้างตัวถังใส่น้ำ ตัวยึดเครื่อง มันกรอบแตกไปหมดแล้ว เขาเลยทิ้งไว้นะ สภาพคือสตาร์ทไม่ติดเอามาก็ท่อไอเสียตันครับ เนื่องจากทิ้งไว้นาน ดึง test ดูเครื่องไม่ติด เพราะว่า มันไอตัวน้ำมันเนี่ยถังน้ำมันก็มีแต่น้ำครับเข้าไป เดี๋ยวล้างทำความสะอาดใหม่หมด เดี๋ยวมาเช็คกันครับ เริ่มต้นที่แยงท่อไอเสียนะครับ ให้มันโล่ง แล้วก็ดึง test ไฟ ไฟมานะครับ ไฟหัวเทียนมากำลังอัด เดี๋ยวจะมา test ให้ดูว่าเครื่องรุ่นนี้กำลังอัดมันเท่าไหร่ครับ กำลังอัดมันดีหรือเปล่า ใช้เครื่องมือวัดกำลังอัดนะในการวัดดูนะ โอ้ เครื่องดีนะครับ แบบนี้ถ้าหากกำลังอัดพุ่งขึ้นแบบนี้เนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ชุดลูกสูบแหวน ไม่มีปัญหานะ นะ คือพุ่งขึ้นปื๊ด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 เลยเวลาเราดึงนะครับ แบบนี้ลูกสูบแหวนดีนะครับกำลังอัดดี ต่อไป ก็ไปเช็ค คาร์บูเรเตอร์นะ ก่อนที่จะเช็คคาร์บูเรเตอร์ผมจะถอด เอ่อเช็คตัวซีลข้อเหวี่ยงก่อนนะครับ ซีลข้อเหวี่ยงหน้าหลังก่อน ว่ามันอยู่ในสภาพดีหรือเปล่า ก่อนที่จะล้างนะ ล้างคาบูเพื่อที่จะไม่ได้เสียเวลานะครับ เพราะว่าเครื่องมันก็ทิ้งไว้นานนะ เราจะเช็คให้เช็คทีเดียวให้มันจบเลยนะ เครื่องรุ่นนี้ คือถ้าหาก เครื่องใหม่ๆ หรือเครื่องเก่าๆเนี่ยแบบยังไงล่ะ มันจะมีโรคประจำตัวของมันอยู่นะ รุ่นนี้ เกี่ยวกับคาร์บูเรเตอร์นี่แหละนะ หลังจากที่มันผ่านการใช้งานไปคาบูมันชอบรวนนะครับ พอคาบูมันรวนรวนปุ๊บ เวลาเรา ตั้งหรือเวลาเรา ล้างคาบูเสร็จเนี่ย บางทีถ้าหากมัน ตั้งพวกนมหนูพวกอะไรไม่ได้ มันก็ทำให้เครื่องมันสตาร์ทติดยาก พอติดแล้วปุ๊บ พอทิ้งไว้นานๆแล้วกลับมาสตาร์ทใหม่เครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าหากเราตั้งไอตัว พวก ตัวปรับน้ำมันมันมันไม่เข้าที่นะ มันก็ทำให้เกิดอาการดังกล่าวนะครับ สตาร์ทติดยาก เวลาทิ้งไว้นาน จากการสังเกตดูนะครับ ซีลข้อเหวี่ยงฝั่งชุดสตาร์ท ปกตินะฮะ ไม่มีคราบน้ำมันรั่ว ไม่มีคราบ เศษน้ำมันออกมา ถ้าหากมันรั่วมันจะมีเศษน้ำมัน คือมันจะทิ้งหลักฐานไว้เลยนะ มีคราบน้ำมัน เปียกคราบเปียกๆไว้อยู่ไอชุดคลัตช์นะครับ รุ่นนี้เป็นชุดคลัตช์เล็กนะ ถ้าหากใคร มีรุ่นนี้อยู่นะ คือถ้าหากจะถอดออกจากเครื่อง เครื่องพ่นยาเราก็เอาไปใส่หางเป็นเครื่องตัดหญ้าได้นะมันมีชุดหางชุดตัดหญ้าอยู่รุ่นนี้มันเป็นคลัตช์เล็ก เครื่องตัดหญ้าแบบคลัตช์เล็กบางรุ่นมันก็จะเป็นแบบคลัตช์ใหญ่นะ ถอดล้อแม่เหล็กออกครับ ซีลข้อเหวี่ยงฝั่งล้อแม่เหล็กก็ปกติอยู่นะ และอีกอย่างเครื่องรุ่นนี้ที่ผมเคยเจอมันเจอปัญหาที่ไอ ซีลฝั่งนี่แหละซีลฝั่งตัวชุดคลัตช์เนี่ยมันหลวมนะครับ พอเราเปลี่ยนซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนแล้วมันก็ยังหลวมอยู่เหมือนเดิมนะ ก็มีวิธีการแก้ไข อยู่แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าถ้าหากมีโอกาสเดี๋ยวผมจะ เอาวิธีการแก้ไขเวลาซีลมันหลวมเนี่ย เขาแก้ไขกันยังไงเดี๋ยวเอามาให้ดูนะเคยเจอปัญหานะครับ เปลี่ยนชุดตัวใหม่ไป ไปสองสามอันแล้วมันยังหลวมอยู่เหมือนกับบ่ามันหลวมนะ ก็มีวิธีการแก้ไขนะครับ ไอตัวซีลนี้ผมเช็คแล้วปกติ ก็ให้ประกอบกลับคืนไปฮะทีนี้ กำลังอัดมีนะครับหัวเทียนไฟมา ซีลข้อเหวี่ยงไม่รั่วนะครับ ทั้งสองตัวไม่รั่ว มันก็เหลือแต่ระบบน้ำมันแล้วแหละนะ องค์ประกอบของมันมีแค่นี้นะครับหนึ่งกำลังอัดสองไฟหัวเทียนสาม ตัวซีล ข้างข้อนะทั้งตัวหน้าและตัวหลัง สี่ คาร์บูเรเตอร์นะแค่นี้นะองค์ประกอบที่จะทำให้เครื่องติด สมมุติถ้าหากเราแก้ไขหมดแล้วนะ คาบูก็เปลี่ยนใหม่แล้ว ซีลเปลี่ยนใหม่แล้วกำลังอัดดี แต่ก็ไม่ติดหัวเทียนก็ไฟมาแต่ก็ไม่ติด ก็อย่าลืมเช็คว่า ถ้าหากมีอะไรคอยหัวเทียนตัวใหม่มาใส่เนี่ยก็ลองเอามาใส่ดูนะครับเพราะเคยเจอนะ เช็คทุกอย่างแล้วลูกสูบเปลี่ยนใหม่ซีลเปลี่ยนใหม่ทั้งสองตัวเลยซีลข้อเหวี่ยงนะ คาบูเปลี่ยนใหม่ ไฟหัวเทียนมีนะครับแต่ไม่ติดนะแต่ไม่ติดพอไปเอาคอยตัวใหม่มาปุ๊บ แสดงว่า ปรากฏว่าดึงทีเดียวติดเลยนะโอ้อาการนี้คือเล่นเอาปวดหัวเหมือนกันนะครับนะ <laughs> กว่าจะพบปัญหานะครับกว่าจะพบปัญหาก็เล่นเอาปวดหัวเหมือนกัน ก็เป็นเครื่องสองจังหวะเหมือนกันนี่แหละที่ผมเคยเจอ ประกอบชุดฝาครอบฝาอะไรกลับคืนไปครับ ไอตัวเครื่องตัวนี้มันเป็นชุดสตาร์ทเบานะฮะสตาร์ทเบา เวลาเราดึงเนี่ยมันจะมีชุดสตาร์ทสองชั้นนะครับ ชั้นแรกคือไอตัว ตัวเชือกที่เราดึงเนี่ย ชั้นที่สองด้านในมันจะมีสปริงอยู่นะ เพื่อช่วยเบาแรงเวลาเราสตาร์ท เวลาเราดึงเนี่ยมันมันเหมือนไม่มีแรงนะ มันเหมือนไม่มีแรง แล้วอีกอย่างนะ ถ้าหากใครเจอชุดสตาร์ทรุ่นนี้ เวลาเราดึงแล้วปุ๊บ เหมือนเครื่องมันหมุนช้าน่ะ อย่าลืมถอดเช็คดูสปริงชุดสตาร์ทด้านในนะ ถ้าหากสปริงมันล้าเนี่ย มันไม่มีแรงดีดตัวเนี่ย มันก็ ทำให้ มันไม่มีแรงผลักเครื่องยนต์ให้หมุนได้นะ บางทีเราดึงเต็มแรงแล้วไอตัวสปริง มันส่งกำลังผลักเครื่องยนต์ได้นิดเดียวเอง เพราะสปริงมันล้า มันก็ทำให้เครื่องยนต์มันหมุนเบา เครื่องมันก็ไม่ติดนะ ตัวนี้ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ อันนี้มาผม มาเช็คดู ลองเช็คดูว่าเฮ้ยมันต้องได้ซ่อมอะไรไหม เครื่องมันพังเยอะหรือเปล่านะครับ ก็จะทำเป็น เครื่องมือสองขาย หลังจากที่เราประกอบไปนะครับ ก็ลองเอาน้ำมันล่อแล้วดึงสตาร์ทดู ถ้าหากเครื่องมันมีท่าทีจะติดแบบนี้ แสดงว่าทุกอย่างนะครับสมบูรณ์นะ เหลือที่คาร์บูเรเตอร์แล้วแหละ เนี่ยฮะ ฉีดน้ำมันเข้าไปเลยนะ โดยตรงเลยนะฮะ ล่อน้ำมันเข้าไป ดึง สองสาม ทีนะครับ ถ้าหากเครื่องติดแสดงว่าเป็นที่คาร์บูเรเตอร์ ให้เราทำการเช็คคาร์บูเรเตอร์ได้เลยนะ ไอตัวปั๊มมันมีปั๊มรุ่นนี้นะครับ ตัวเหลืองๆนะ มันมีชุดน้ำมันเครื่องมันอยู่นะ มีชุดน้ำมันเฟืองปั๊มมันอยู่ ส่วนมากเนี่ยไม่ไม่มีใครเปลี่ยนหรอกนะครับ เพราะว่าอะไรเขาไม่รู้นะ เพราะว่าเขาไม่รู้ โดยปกติแล้วเราต้องเปลี่ยนตามระยะนะ ถ้าหากเราใช้งานบ่อยๆ ถอดชุดคาบูออกมาล้างทำความสะอาดครับเพื่อนๆ ไอตัวยางแยกมันก็ขาดหมดแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ชุดผ้าปั๊มเนี่ย ผมผมต้องเปลี่ยนใหม่แน่นอนนะ เพราะว่าผ้าปั๊มที่มันมากับมันเนี่ย มันเขาน่าจะทิ้งไว้นานแหละนะ เขายกมาขายเป็นของมือสองให้ แล้วก็จะเอามา ซ่อมขายดีกว่านะครับ ดีกว่าเอาไปลื้อขายเป็นเศษขยะนะ ถ้าหากลื้อขายเป็นเศษขยะ โอ้โห ได้ได้น้อยมากเลยนะครับ ถ้าหากใครซ่อมเป็นก็เอามาซ่อมเนี่ย ซ่อมขายนะครับ ซ่อมขาย ขายเป็นของมือสองดีกว่า ตัวไหนที่พอซ่อมได้หรือ เราเราเราต้องดูด้วยว่ามันเสียเยอะไหมนะครับ มันซ่อม มันซ่อมขายเนี่ยมันคุ้มไหมนะ ถ้าหากมันซ่อมขายแล้วมันหลายร้อย ต้นทุนในการซ่อมมันหลายร้อย เราก็ไม่ต้องซ่อมนะครับ เอาไปขายของขยะดีกว่านะ ถ้าหากต้นทุนมัน ไม่เกินสี่ร้อยนะคือ ซ่อมขายจะดีกว่านะครับซ่อมก็เอาไปขายสักห้าหกร้อยอย่างเงี้ย กำไรก็เอาสักสามสี่ร้อยหรือว่าเอาสองสามร้อยก็พอไม่ต้องเอาเยอะครับเครื่องรุ่นนี้ เครื่องรุ่นนี้เฉพาะหัวมัน รุ่นใหม่ๆเนี่ย ไอ้เครื่องใหม่เลยนะ มันน่าจะพันพันนิดๆนี่แหละมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะมันก็มีหลายเกรดหลายอะไรด้วยนะ คือเวลาซื้อเครื่องก็ต้องดูด้วยนะครับ ซื้อไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ของถูกนะเพราะว่าชิ้นส่วนเนี่ย คุณภาพอะไร มันก็ตามราคานะครับไม่ใช่ว่าซื้อมาเครื่องพันเอ็ดพันสองอย่างนี้ใช้ได้แป๊บเดียวก็มันก็พังนะ เครื่องทุกวันนี้เอาสัก สามพัน สามพันนิดๆเนี่ยเครื่องสองจังหวะแบบนี้นะประมาณสามพันนิดๆคือกำลังเหมาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้า นะเครื่องตัดหญ้าหรือเครื่องไอเนี้ยก็ตามนะ อันนี้มันเอาไปแปลงเป็นเครื่องตัดหญ้าได้ด้วยมันก็เอามาจากเครื่องตัดหญ้านั่นแหละเขาเอามาแปลงใส่ชุดนี้เฉยๆ คาบูรุ่นนี้นะครับข้อดีของมันคือมันสามารถตัดได้ คือสามารถเอียงเครื่องได้นะสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ จะตีลังกาอะไรก็ได้เครื่องก็ยังติดใช้งานได้นะครับแต่ถ้าถ้าเป็นของลูกลอยเนี่ย ลูกลอยมันจะ พลิกนะหมุนเครื่องสามร้อยหกสิบองศาไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้อดีของมันรุ่นนี้คือเร่งง่ายติดมือนะครับเร่งปืดปาดปืดปาด สามารถปรับน้ำมันได้นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือหนึ่งถ้าหากมันได้รวนขึ้นมานะครับ ล้างแล้วล้างอีกนะครับเปลี่ยนผ้าปั๊มแล้วเปลี่ยนผ้าปั๊มอีก ไอ้พวกไอ้ตัวปรับน้ำมันเนี่ยก็ปรับแล้วปรับอีกก็ยังไม่ได้เนี่ยคือต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ อันนี้คือข้อเสียของมันนะถ้าหากได้รวนแล้วก็ต้องเปลี่ยนสถานเดียวนะครับ ผ้าปั๊มก็เปลี่ยนใหม่เข้าไปเลย ไอตัวผ้าปั๊มมันจะมาเป็นชุดแบบนี้เลยนะชุดไม่กี่บาทเองครับ อีกอย่างนะอีกอย่างคือถ้าหากเราเปลี่ยนผ้าปั๊มไปแล้ว มันไม่หายเนี่ยต้องเปลี่ยนคาบูใหม่นะครับ คือเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะ เรา มันไม่มีจุดอื่นแล้วนะฮะกำลังอัดเราก็วัดแล้วไฟหัวเทียนก็มาซีลข้างข้อเราก็เช็คแล้วมันไม่รั่วนะครับมันเหลือแต่คาบูนี่แหละ มันไม่ติดก็ไม่รู้จะ อันนั้นแล้วแหละนะเพราะว่าเราเวลาเราล่อน้ำมันเข้าไปแล้วเนี่ยเครื่องมันติดอยู่นะ ล่อน้ำมันเครื่องมันติดอยู่ พอประกอบคาบูกลับเข้าไปผ้าปั๊มใหม่เข้าไปถ้าหากมันไม่ติดก็ ไม่ต้องอันนั้นแล้วนะฮะเปลี่ยนใหม่ได้เลย ตัดปัญหาจบแน่นอนนะครับ คาบูก็มีหลายเกรดนะฮะ บางคนไป ซื้อมาเห็นราคาถูกอันละร้อยร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ย บางทีมันถูกเกินซื้อมามันใช้งานไม่ได้มันก็มีนะเคยเจอแล้วนะผมไปซื้อมา เนี่ยคาบูผ้าปั๊มแบบนี้แหละ ซื้อมาใช้ ใช้ได้แป๊บเดียวนะเออ แรกๆติดตั้งเข้าไปใหม่มันดีอยู่นะครับสตาร์ทติดง่ายเร่งได้ใช้งานไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่พอ เอาไปใช้ในระยะยาวนะหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปอย่างเงี้ย มีอาการขึ้นมาแล้วหนึ่งรวนนะครับสองติดยากสามสตาร์ทติดเร่งไม่ขึ้นนะครับ พอถอด คาบิวออกมาล้างล้างทุกรูนะครับ ผ้าปั๊มก็เอาตัวใหม่มาใส่นะตัวที่มากับคาบูตัวใหม่ๆนะก็ถอดทิ้งเลยเอาตัวใหม่ใส่เข้าไป ปรากฏว่าสตาร์ทได้ แต่เร่งไม่ขึ้นนะครับเร่งไม่ขึ้น พวก ลูกลอยอ่าผ้าปั๊มแล้วก็ไอ้พวกเข็มเข็มผ้าปั๊มน่ะ เช็คหมดทุกอย่างนะครับรูก็เป่าหมดทุกอย่างไม่หาย คือใช้ได้แป๊บเดียวแต่พอไปซื้อของราคาดีๆหน่อยมานะครับราคาสองร้อยกว่าสามร้อยขึ้นไปเนี่ยคือจบนะฮะใช้งานได้ยาวๆเลย และปัญหาของรุ่นนี้คืออีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือ มันไอ้นั่น ถ้าหากเราทิ้งไว้นานนะครับทิ้งไว้นาน ไอ้ตัวผ้าปั๊มมันชอบแข็งนะยิ่งเป็นน้ำมันทุกวันเนี้ยเนี่ยโอ้แป๊บเดียวนะครับน้ำมันแข็งโป๊กเลยไอ้ตัวผ้าปั๊มแข็งโป๊กเลย เดี๋ยวจะทำการสตาร์ทให้ดูนะครับแยกน้ำมันเรียบร้อยแล้ว ติดนะครับต้องติดนะ ไม่ติดเนี่ย โยนทิ้งลงถังขยะเลยนะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยก็จะเอาไปขายเป็นเครื่องมือสองนะครับ ก็จะน่าขายในห้าร้อยกว่าบาทนี่แหละนะครับ ผมผมไม่เอาแพงนะครับ ไม่เอาแพง ก็คิดหักต้นทุนต่างๆแล้วนะฮะ เอากำไรสักร้อยสองสามร้อยก็พอนะ ไม่เอาเยอะนะฮะ ถ้าใครมีเครื่องเก่าๆแบบนี้ก็ลองเอามาซ่อมขายดูนะครับ แล้วก็ต้องเช็คด้วยว่ามันซ่อมคุ้มไหมนะ ถ้าหากซ่อมในราคาซ่อมพวกอะไรซื้ออะไรมาพันหนึ่งพันแล้วเนี่ย ต้นทุนการซ่อมรวมค่าอะไรอะไรหนึ่งพันแล้วคือเราอย่าไปซ่อมนะครับ แต่ถ้าซ่อมไม่เกินสี่ร้อยบาทเนี่ย คือพอซ่อมอยู่นะ เอาเต็มที่เลยห้าร้อยไปนะห้าร้อยนะครับ แล้วก็เอาไปขายในราคาเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยก็ได้กำไรแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้เอามาฝากกันครับเพื่อนๆ